ลงมาอีกครับ
ปัจจุบันนะคะ
เดี๋ยวพี่พันธุ์
ฮัลโหล
พี่บาวีโทรมาครับ
ว่าปลื้อเราเติ้น
ไหนพี่พัน
เออ ไป ทำไม
อายาพี่พันน่ะ
ไอ้ต้นตาย
นั่นไงพี่พันธุ์
ใช่อะคะ
นี่พูดกลางดีๆครับกลายเป็นใต้แล้วครับคุณครู
นั่นไงนั่งอยู่รวมกลางอ่ะ
อร่อยมาก
ไหนอะคะ
เพราะภาษากลางภาษาใต้ว่าคุณนะ
พ่อคะไหนอะคะ อันนี้โรงเรียนพี่มังนี่
ร้อยจังหู้เลยครับคุณผู้ชมดูสิครับน้องๆพร้อมที่จะเรียนรู้มาทันทีเลยครับ
อยู่ไหนอะคะ
นั่นที่ไหน เรานั่งอยู่
ไอ้เต้านันรกจัง
พ่อคะตรงไหนอะคะ
ไอ้ บล็อกบล็อก
โอ้โห
บล็อกแปลว่าไม่สวย
พูดตามเด็กครับ
พ่อคะอยู่ไหน
มัน
นั่น
อะคะพี่
ครูนี่
ไงนั่น
พัน
สวยครูไม่บล็อกใช่ไหมคะ
ไง นั่นไง
ผมว่าภาษาน่ะถูกครับแต่ครูน่าจะ
ไหนอะคะ ไหนอะคะ
นั่นไงนั่นไง
เข้าใจผิดนะครับครูสวยนะครับ
ฮัลโหล
ไหนอะคะพี่พัน
นั่นไงพี่พันธุ์
ถูกต่อครับ
คิดฮอดอยู่แล้ว เอาอะไรหลายเด้อ
เอ้า เรียนเป็นภาษาอีสานแล้วครับ
ตรงไหนอะพี่พัน
นั่นไง
อีหลาบะคำน้อยครูจะสอน
นี่เหรอ
ภาษาอีสานให้อีหลาบะคำน้อยฟัง
ใช่นั่นไงพี่พันธุ์
กลับเป็นอีหลากับหำน้อยเลยครับน้องๆคนนี้โอ้งงเลยครับฉันกลายเป็นอีหลากับหำน้อยได้ไงเนี่ย
ประเด็กนะแซ่บหลายหลายแซ่บหลายหลายพูดดังๆลูกว่าไง
เอ้ยครับน่ารักมากครับอีสานกับอีสานพูดได้เหมือนกันค่ะครูขา
ฮัลโหล
อ้าวไอ้คำฝอยโทรมาครับ
สอนละออน
เขา
ทำวัน
ได้ผู้นักเรียนเหรอ
ใช่ครับ
น้องคนนี้ร้องฮือเลยครับเอ๊ะภาษาอะไรเนี่ยไม่คุ้นหู
เดี๋ยวแม่หญิงจะสอนให้ละออนพูดภาษาเหนือ ใครเป็นคนเหนือบ้างเจ้า
นี่ครับ
จังหวัดอย่างเจ้า น่าน เดี๋ยวคุณครูก็
เอาครับคนเหนือมา
จะสอน
โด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 
สอนคุณครูหน่อย
โดหยุดเอง
ฮัลโหล
จะคุยเหนืออยู่หยกๆครับบาวีโทรมาครับ
ว่าเพื่อพี่บ้าว
ไม่อยู่ครับ
สอนเด็กอยู่สอนเพื่อน
ดูน้อง
สอนทำอะไรอยู่ครับ
ทำหน้าครับอะไรเนี่ยเธอกลายเป็นภาษาใต้อีกแล้วได้ไงครับคุณครูนี่เก่งจริงๆ
โอเคครับ โอเค
เดี๋ยวหลังจากนั้นแล้วพอเราครอบกับ
ตรงไหนอะพี่พันธุ์
ผู้เป็นอารมณ์เรียบเรากับแม่คู่
บททดสอบนี้ครับเราพบ
แล้ว
ไหนอะพี่
ว่าในเด็ก
ก็ มีเพื่อน
พันธุ์
โตนั้นเขาจะมีความตื่นเต้นกับภาษาต่างๆ
ไหมคะเพื่อนมาด้วยกันมีไหมคะ
ตรงไหนอะคะพี่
ของแต่ละภาคนั้นไม่มากเท่ากับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พันธุ์
เด็กเล็กๆครับ
เพื่อน ที่สนิทกัน
นี่ครับดูให้ดีครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มีไหมปะจ๊ะ
เด็กโตครับถามมาต่อไปครับไม่ตื่นเต้นครับ
กีฬากับบางหำหน่อย
ผู้หญิง
จะแสดงละครรวมห้องกันบอก
ใช่ใช่
นี่ครับคุยได้เฉยเลยครับ
อยู่ด้วยกันบอกหรือคนละเรื่อง
นี่ครับธรรมดามากครับภาษาเหนืออีสานก้ลางใต้
โอ ม่วนกรอบ
ม่วนกอกแปลว่าอะไร
ครับไอ้ตรงม้วนเกาะนี่แหละก้า และจากบททดสอบนี้ครับมีสิ่งที่น่าสงสัยตรงที่ทำไมเด็กจึงไม่ทักท้วงภาษาของคุณครูที่เปลี่ยนไปครับ
ฮัลโหล เออเนี่ยนะอะไรเลย
จะเห็นได้ว่าน้องๆทุกคนค่ะเข้าใจค่ะแล้วก็แยกแยะได้นะคะว่าคุณครูนั้นได้เปลี่ยนพูดภาษาถิ่นไปในภาคต่างๆนะคะ
อะไรเลยนะแป๊บนะ
แต่จะมีน้องๆสักกี่คนคะที่กล้าที่จะบอกคุณครูค่ะกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าบอกความต้องการของตัวเองได้ค่ะว่าเขาฟังไม่เข้าใจเขาฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่คนไทยของเรานะคะยังจำเป็นต้องปลูกฝังแล้วก็ช่วยส่งเสริมเด็กนะคะ ให้สามารถที่จะกล แสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ อย่างเหมาะสมอีกด้วยนะคะ เอา